ปั่นแค่ไหวครับ
เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะ
เจอกันเดินสน สู้ตายสู้ตาย
ขอเรียนเชิญท่าน
ไส้แตกไม่ไส้แตก สุดๆครับเนทว้าว
ขนาดไม่สบายยังมา สู้ตายครับ สู้ครับสู้ครับแล้วหัวเว่ยมาป่ะหัวเว่ย แม่หัวเว่ยแม่
ใจล้วนๆไม่สบาย แต่ไหว
รอด้วยรอด้วย
เปิดก่อนนะคะก่อนที่เราจะปล่อยตัวนะคะ
เสือภูเขาหญิงนะครับเชิญ
แด่องค์สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและต่อด้วยพิธีเปิดนะคะ พอพอปั่นรวมใจรักนะคะภายใต้การจัดกิจกรรมนะคะของสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาคารพุทธนะคะท่านสุชาติสุรจิตบวรนะคะ และในวันนี้นะคะท่านเสรีจิตตเกษมนะคะท่านการปล่อยตัวนักกีฬานะคะในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกานะคะประเภทแรกประเภท วี ไอ พี นะคะสิบเก้ากิโลนะคะ
วันนี้แหละเดี๋ยวเสร็จนี้รู้กัน
ไอ้ตัวนี้นะเหลือเหลือเหลือครับ
ในขณะนี้นะคะท่านชินนะคะ
มาแล้วครับ พร้อม
พร้อมครับ เนี่ยพร้อมยังพร้อม
กลับมาเยอะ สู้ค่ะ
พันตำรวจเอก
สู้สู้
เก่า
สบาย สบาย
ท่านผู้บริหาร
Cause you don't understand.
เดี๋ยวออกขวากลับพานทองเลย
ออกขวากันพี่กลับพานทอง
Why's everything so wrong? This is a happy end. Come and give me your hand. I'll take you far away.
จารุจารุพร้อมไหม
Climb on board,
ใจพร้อมแต่กาย
baby love.
พร้อมไหมพี่สาย
We'll go slow and I tempo, yeah.
ในช่วงเวลาเก้านาฬิกาสิบห้านาที
Whoa, yeah. Light and dark, hold me up
เก้านาฬิกาสามสิบนาที
and mellow, yeah. Sexiness, seen the pain, feel the pleasure. It's only you and me. Bodies together, girl. I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you, yeah. I To hold you close tonight and always. I love to wake up next to you, babe. So we'll upset the neighbors. In the place that feels the tears, the place to lose your fears, girl. Reckless behavior, yeah. Whoa, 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 whoa. A place that is so pure, so dirty and so raw. In the bed all day, bed all day, bed all day. Loving and touching on, on your body, baby. It's a paradise, yeah, yeah. Baby love, stepping on my love zone. Pillow top, my enemy, my ally, yeah. Prisoners, then we're free. It's a thriller. Seen the pain, seen the pleasure. Only you and me, bodies together. I love to hold you close tonight and always. But a bomb, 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 upset the neighbors. Oh, in the place that feels the tears, the place to lose your face, yeah. Reckless behavior. Oh yeah, a place that is so pure, so dirty and so raw. In the bed all day,
แล้วเริ่มมีอาการแล้วครับ
bed all day, bed all day. Loving and touching on, on your body, baby. Oh yeah, oh, it's a paradise. And I
ยึดมันยึดถือไปทำไมกัน ทุกสิ่งแปรผันล้วนไม่เที่ยงธรรมอันทุกสุขแท้จริงแล้วยังอันเดียวกัน สลัดคืนหลงเหลือไว้แต่ก็เพียงทำ ยิ้มให้กับวันสบาย ฉันร้องเพลงไปตามสไตล์ ไม่ว่าเธอจะคิดอะไร ฉันก็ให้เธอรู้สึกสบาย ขอให้ประสบพบเจอให้ได้ไปถึงในจุดมุ่งหมาย ให้พบทางสว่างสุขข้างพลังไปจนมันตาย Because me I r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 e I มีไหมที่ไม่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 ที่หมาย When reggae music play make me feel so free ผมขอให้คุณสบายสบายกับ Rubber Dub Style สบายสบายวันนี้จะเป็นเช่นไรสบายสบาย ขอ reggae make me feel so fine พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรก็ยังสบาย สบายสบายนะ วันนี้ที่สุขสมหวังสบายสบาย พรุ่งนี้ไม่เป็นดังฝันสบายสบาย The dancing in the dance hall style พร้อมหรือยังฉันพร้อมแล้วหรือเธอยัง วิ่งตามความจริงจอมปลอมไม่เคยทัน รบราแย่งชิงฆ่าฟัน กันทำไมจงจำไว้เราทุกคนคนเดียวกัน เวียนว่ายเกิดดับไปตามกรรม ไม่มีอะไรในสังคมสังคัง สบายสบายเหมือนรัสตามันนะ สบายสบายเหมือนรัสตาวูมานสบายสบายนะ วันนี้ที่สุขสมหวังสบายสบายอะ พรุ่งนี้ไม่เป็นดังฝันสบายสบายอะ The dancing in the dance hall style